ดีนะครับ รถแบบนี้นะครับก็เรียกว่าอะไรวิ่งดี แอร์เย็นประหยัดน้ำมันเท่านี้ก็สบายไปเกินครึ่งแล้วครับ รูปร่างสวดทรงนี่ก็เท่าที่มองก็ดูรู้ได้ทันทีนะครับว่ามีการดูแลจัดทรงรักษาความสะอาดเรียกว่าแต่งเนื้อแต่งตัวกันได้หล่อทีเดียวเลย เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ก็ยังดูแล้วห้องเครื่องสะอาดนะครับแข็งแรงเครื่องก็ท่าทางจะอึดทนน่าดูเลยทีเดียว ถ้าเป็นรถสภาพเดิมๆจริงๆนะก็ให้มันเดิมกันไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถมีอายุอานามแล้วนะผมส่วนตัวผมแนะนำนิดนึงนะ ถ้าบอกว่าหม้อน้ำปีเนียมเนี่ยก็คือหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ย ถือว่าน่าสนใจนะครับรถมีอายุได้หม้อน้ำอลูมิเนียมนี่ช่วยเรื่องลดความร้อนเครื่องยนต์ได้จริงนะ ถ้าเจอประเภทที่เขาโฆษณาบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะท่านไปทำเองเปลี่ยนเองหมดอีกเยอะนะครับนะ ดูจากรูปแบบนี้นะครับก็เรียกว่ามองไม่เห็นริ้วรอยกันเลยทีเดียวนะสีสันก็ยังเงางามแต่ก็นั่นแหละครับรถมันมีอายุอานามนะเราจะไปประเมินสภาพมัน 100% ขนาดนั้นก็ไม่ได้นะครับถ้าดูตัวจริงแล้วมันยังมีริ้วมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจมากๆแล้วนะ ชอบใจถูกใจมั่นใจแล้วว่าคันนี้แน่นอนก็ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีอีกทีนะครับแล้วก็พูดจาเจรจากันซะให้ ถี่ถ้วนตรวจสอบเอกสารกันซะด้วยนะ จะเรียกว่าโชคดีมากๆก็ได้นะครับที่ได้เจอรถ แบบนี้สภาพแบบนี้นี่เรียกว่าโอ้ เหลือเชื่อมากๆเลย เจ้ารถคันนี้นี่มันให้ความรู้สึกว่า ถ้าจะต้องตัดสินใจเลือก รถสักคันหนึ่งคันนี้จะอยู่ในอันดับต้นๆที่ อยู่ใน ความสนใจเลยนะครับ ใช้รถบ่อยๆใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันนี้ก็อย่างน้อยๆดี 2-3 วันหรือเต็มที่ไม่เกิน